คลิปนี้ตั้งใจทำมากนะงือขอคนละ1ไลค์ได้ไหมกดให้หน่อยนะง่ายนิดเดียวนะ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 จุ๊บจุ๊บเออ
ในเช้าวันนี้เราจะต้องทำการแต่งตัวไปโรงเรียนตามปกติ แต่ว่าวันนี้ผมดันขี้เกียจไปโรงเรียน ผมก็เลยต้องหาเรื่องโกหกพ่อผมว่าผมเป็นไข้ แต่ว่าโชคร้ายที่พ่อของเรานั้นดันมีที่วัดอุณหภูมิ ภารกิจของเราในวันนี้จึงต้องหาวิธีที่จะทำให้เราตัวร้อนมากขึ้น เพื่อที่จะโกหกพ่อว่าเราเนี่ยเป็นไข้จริงๆ บักเคมเบะโอ้ไม่นะนี่มันวันจันทร์อีกหนึ่งครั้ง ถึงเวลาที่ผมจะต้องไปโรงเรียนอีกหนึ่งครั้งฮ่าแต่ว่าวันนี้ฉันอยากจะอยู่บ้านจริงๆเลย รู้ละฉันจะต้องไปบอกพ่อของฉันว่าฉันเนี่ยป่วยพ่อของฉันจะต้องไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องบอกฉันว่าให้ฉันอยู่ที่บ้านได้ฉันนี่มันฉลาดจริงๆอะไรนี่อะไร <laughs> today homework <laughs> การบ้านวันนี้ มันใหญ่กว่าตัวผมอีกนะดูหัวกับการบ้านดิเราจะต้องไปบอกพ่อของเรานะครับ อะไรอ่ะ หมาของบักเข้มเบะในห้องพ่อของผมอยู่ห้องไหนห้องนี้เหรอ ว้าว พ่อผมดูซีเรียสจังเลยอ่ะไว้เจอกันใหม่ครับ ผมพูดเล่นครับวันนี้ผมจะมาบอกพ่อผมนะครับว่าวันนี้ผมป่วยผมไม่สามารถไปโรงเรียนได้พ่อวันนี้ผมรู้สึกไม่ค่อยดีวันนี้ผมขออยู่บ้านได้ไหมพ่อ ไหนฉันดูหน่อยสิ แกไม่มีสมอง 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 ฉันล้อเล่น อุณหภูมิของแกก็ 36.50 องศา ฉันก็คิดว่าแกโอเคดีนะ ฉันคิดว่าแกควรจะเตรียมตัวไปโรงเรียนได้แล้ว ฉันจะรอแกอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่เนี่ยแกต้องการฉัน ฉันก็อยู่ตรงนี้แหละ หรือว่าฉันควรจะไปเปิดไฟในห้อง เพื่อที่จะทำให้อุณหภูมิร่างกายของฉันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น เพื่อที่ว่าพ่อเนี่ยจะอนุมัติให้ฉันอยู่ที่นี่ได้ ว้าว อุณหภูมิของเราเพิ่มมา 0.3 องศา โอ้ ไฟของเรามีทั้งหมด 3 หลอดนะครับ ตอนนี้ผมเพิ่งเจอแค่ 2 หลอดเอง ขอโทษครับ <laughs> อ๋อนี่ไฟหลอดสุดท้ายเป็นสีดำตรงนี้ โอเค ตอนนี้อุณหภูมิของผมเพิ่มมาประมาณสัก 1 องศาได้ <laughs> และนี่รูปผมบักเคมเบะ บักเคมเบะตอนเด็ก โอเค ถึงเวลาที่ฉันจะต้องไปบอกพ่อของฉันอีกหนึ่งครั้งว่าฉันเนี่ยป่วยจริงๆ ฉันไม่ได้โกหกในพ่อลองวัดอุณหภูมิผมอีกทีสิ ได้เลย แกไม่มีสมอง ฉันล้อเล่นอุณหภูมิแก 37.00 องศามันก็ไม่เห็นมีอะไรต้องห่วงเลยแกเนี่ยไปโรงเรียนได้ละไอ้บักเคมเบะ <laughs> แล้วบักเคมเบะมันก็คิดในใจอีกหนึ่งครั้งเว้ยมันบอกว่าฉันจะต้องร้อนกว่านี้ฉันต้องการความร้อนมากกว่าเดิมทำไมบักเคมเบะมันชั่วจังวะมันต้องการความร้อนมากกว่าเดิมมันจะทำยังไงฉันจะไปเปิดไฟทุกหลอดในบ้านหลังนี้เลย นี่คืออะไร <laughs> เราไม่มีถังน้ำมันอ่ะ <laughs> เราไม่มีถังน้ำมันอ่ะเคมเบะอย่านะอย่าเปิดไฟก็พอละ 37.70 องศาฉันคิดว่าแกเนี่ยมัวทำอะไรที่มันปัญญาอ่อนอีกแล้วใช่ไหมแกเนี่ยควรจะไปกินข้าวแล้วก็ไปอาบน้ำเตรียมตัวไปโรงเรียนได้ละ บักเคมเบะโอ้เป็นความคิดที่ดีมากเลยครับพ่อประชดเว้ยรู้สึกว่าบักเคมเบะของเรานะครับกำลังมีปากเสียงกับพ่อนะครับ ห้องครัวของเรานะครับตรงนี้ ชูกูยำ กินยังไงอะ <laughs> กินข้าวไงวะเหลือตรงนี้เหรออ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ โอเคเรากำลังทำช็อกโกแลตนะครับอยู่ข้างใน ไมโครเวฟเหรอไม่ระเบิดใช่ปะ เรียบร้อยกินไง หลังจากนั้นเราก็จะไปอาบน้ำนะครับอาบในส้วม <laughs> นี่ขี้นะครับ <laughs> มันมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยเอาล่ะถึงเวลาที่ผมจะต้องอาบน้ำนะครับ อู้ ว้าวอุณหภูมิผมเพิ่มสูงขึ้นนะครับเนื่องจากว่าน้ำมันร้อนเฮ้ยทำไมผมฉลาดขนาดนี้ใช่ไหม เอ้าแกต้องการอะไรวะพ่อครับตอนนี้ผมทำตามที่พ่อบอกทุกอย่างแล้วครับไหนลองวัดอุณหภูมิของผม อีกหนึ่งครั้งสิครับพ่อ อุณหภูมิของแกนั่นก็คือ 40.20 องศาเซลเซียสไม่มีเรื่องอะไรที่ทำให้แกต้องอยู่ที่นี่แกควรจะไปโรงเรียนได้แล้วไปแต่งตัวได้แล้วเว้ยก็ได้ครับพ่อผมจะไป ฮ่าชีวิตของบักเคมเบะช่างน่าสงสารถ้าเกิดว่าเขายืนอยู่ในห้องนี้อีกสักพัก พ่อของเขาจะต้อง พูดอะไรสักอย่างผมจะต้องไปไหนอะไปแต่งตัว นี่โอ๊ยชุดยูนิฟอร์ม เอายูนิฟอร์มบักเคมเบะหล่อเหลา
Sin City was
โอ้อุณหภูมิแกรอบนี้ 40.70 องศาเห็นไหมแกไม่ได้ป่วยพ่อผมไปจบหลักสูตรที่ไหนมาวะทำไมผมตอนเด็กๆอุณหภูมิประมาณ39ผมก็รู้สึกว่าผมเนี่ยจะเป็นจะตายแล้วอันนี้40แล้วนะพ่อ พ่อครับ พ่อดูจริงๆเลยครับผมไม่ได้ป่วยผมขอถามอีกหนึ่งคำถามได้ไหมครับพ่อแม่ผมเป็นอะไรตายเหรอครับ <laughs> หรือว่าพ่อก็บอกแบบนี้ตอนแม่อุณหภูมิ40กว่าองศาเนี่ย พ่อก็บอกว่าเห็นไหมไม่ได้ป่วยหรือเปล่าและแล้วบักคิมเบะของเขาก็ได้คิดในใจนะครับว่าเขาเนี่ยต้องการอุณหภูมิมากกว่านี้มากกว่านี้ มากกว่านี้โอเคภารกิจต่อไปที่เราเนี่ยจะต้องช่วยบักเคมเบะในการหาเรื่องไม่ไปโรงเรียนนั่นก็คือให้เรานะครับปิดหน้าต่างนะครับทุกบานแล้วก็ไปเปิดเครื่องทำความร้อนนะครับว้าวเคมเบะ นายจะทำอะไรนายจะฆ่าพ่อหรือเปล่า <laughs> เคมเบะปิดหน้าต่างนะครับทุกบานเลยอย่างนี้ อุณหภูมิเราเอ้ยอันนี้เครื่องโอเคเครื่องทำความร้อน มีที่ไหนอีกเครื่องทำความร้อน นี่ โอเค เหลือที่ไหนอีก <laughs> เหลือที่ไหนอีกวะ เฮ้ยพ่อเราใส่หมวกกันน็อกนะ พ่ออ๋อผมพ่อ <laughs> มองมุมนี้ว่าพ่อใส่หมวกกันน็อก <laughs> อะไรวะเหมือนเด็กช่างอะพ่อทรงช่างบักเคมเบะ แกอยู่ที่นี่อีกหรือวะฉันคิดว่าแกเนี่ย ออกจากบ้านฉันไปแล้วอะตอนนี้อุณหภูมิของแก 52.70 องศาแกก็ปกติดีนะไปได้แล้วบักเคมเบะไปโรงเรียนอะไรกันวะเนี่ยโอ้ฉันรู้แล้วฉันจะทำให้ทุกอย่างลุกเป็นไฟภารกิจต่อไปของเราเขาบอกว่าให้เรานะครับเผาการบ้านของเราทิ้งซะได้เลยครับเคมเบะผมจะช่วยคุณโอ้ <laughs> ดูทรมานยังไงเคมเบะ เคมเบะดูทรมานมากเลยการบ้าน today ตรงนี้เปล่าว่าเคมเบะ โอเคถูกต้องละ โอ้ <laughs> ว่าไงรอบนี้เย่รอบนี้ผมว่าไม่ได้ไปโรงเรียนชัวร์ๆแกไม่เห็นจะมีอะไรต้องห่วงเลยไม่ให้ฉันวัดอุณหภูมิตั้งหลายรอบทำไมเนี่ย เอาแล้วไงพ่อ <laughs> อุณหภูมิผมซัดไป50กว่าองศายังบอกว่าไม่มีอะไรต้องห่วงอีกแล้ววะ เอาส้อมเข้าไมโครเวฟเหรอแล้วเขาเขียนวงเล็บด้านหลังด้วยนะครับว่าอย่าไปลองทำที่บ้านผมขอเตือนทุกคนเลยนะครับว่าอย่าเอาอะไรเข้าไมโครเวฟมั่วๆนะครับไม่งั้นบ้านคุณอาจจะเป็นแบบนี้ <laughs> แบบบ้านเคมเบะก็ได้ โอ้ยเคมเบะ 67.70 องศาแกไม่ได้ป่วย ฉันต้องการความร้อนมากกว่านี้ไม่นะเคมเบะหยุดเดี๋ยวนี้ <laughs> หยุดคิดในใจได้ละแกจะไปทำอะไรวะ อ้าวชิบหายละ <laughs> ไปเผารถ บักเคมเบะจะไปเผารถโอ้สวยแล้วพ่อเอ้ย เรียบร้อยบักเคมเบะจะเผารถเว้ย โอเคเคมเบะ <laughs> ไอ้บักเคมเบะตดเป็นไฟ เรียบร้อย เอ้า ชิบหายวัดอีกหนึ่งครั้ง <laughs> วัดผมอีกที 97.70 องศาแกจะต้องไปโรงเรียนโอ้โห เฮ้ย ต่อไปนายทำอะไรเคมเบะ <laughs> เผาต้นไม้รอบๆบ้าน <laughs> ตายแล้วเคมเบะโอ้ยเขาบอกให้เรามาเผาต้นไม้แถวๆรั้วเรานะครับเผาเลย ฮ่าชิบหายไหมล่ะพ่อเอ้ยบักเคมเบะมันทำอะไรลงไปเคมเบะโอ้ ถ้ายังบอกว่าปกตินี่ก็คือแปลว่าแม่ผมตายเพราะพ่อเนี่ยไปโรงเรียนสิวะอยู่ที่นี่ทำไม ฉันจะไปทำให้บ่อน้ำของฉันกลายเป็นลาวาโว้บรรยากาศรอบบ้านของเราตอนนี้นะครับไฟไหม้แบบ อ๋อ ไม่ได้ทำยังไงวะลาวาเหรอว่าเคมเบะจะทำยังไงอ่ะ ฉันขอให้จักรพรรดิแห่งเพลิงลงมาหาฉันเดี๋ยวนี้ ฉันคือจักรพรรดิแห่งเพลิงเทพแห่งเพลิงได้โปรดเปลี่ยนสระน้ำโง่ๆของผมนั้นให้ร้อนมันกับมีพระอาทิตย์พันดวงลงมาอยู่ในน้ำฮะอะไรนะจักรพรรดิแห่งเพลิงไม่เข้าใจบัคเคมเบะ พูดง่ายๆก็คือได้โปรดเอาลาวาใส่ลงในสระน้ำผมได้ไหมครับโอ้ฉันเข้าใจละเคมเบะ หมดเรื่องแล้วใช่ไหมเคเบะฉันไปแล้วนะ โอ้อุณหภูมิผมเพิ่มมา800กว่าองศาทีนี้พูดได้2คำนะครับชิบหายโอ้ยสถานการณ์เหมือนวันโลกแตกแล้วเว้ยพอครับ <laughs> วัดพออีกหนึ่งทีอุณหภูมิของแกตอนนี้1,000 กว่าแล้วกันพระเจ้านี่แกเป็นไข้อะไรของแกวะเนี่ยจริงเหรอครับพ่อ แต่ฉันก็คิดว่าแก ดูสบายดีนะตอนนี้ฉันไม่เข้าใจด้วยซ้ำว่าเขาหมายถึงอะไรตอนนี้ฉันรู้สึกสับสนจริงๆฉันนึกไม่ออกเลยว่าฉันจะต้องทำยังไงให้อุณหภูมิของฉันสูงขึ้นกว่านี้แต่ว่าบางทีฉันคิดว่าฉันอาจจะไปเปิดทีวีเพื่อขอความช่วยเหลือได้โอเคเคมเบะของเรานะครับจะไปเปิดทีวี เพื่ออะไร <laughs> เคมเบะนายมาดูทีวีทำไมโอ้นายต้องการความร้อนที่น้อยลงหรือเปล่าถ้าเกิดว่านายต้องการเนี่ยก็ โทรมาได้นะ I to see you <laughs> โว้ อันนี้คืออะไร เราจะมาดับไฟที่บ้านเหรอไม่เอา อันนี้คืออะไร <laughs> ไม่อยากไปโรงเรียนเว้ยโอ้ เรียกมังกรมาเผาบ้านของคุณเราลองไปโรงเรียนไหมผมว่าพอแล้วนะเคมเบะนายจะต้องไปโรงเรียนแล้วฉันขอเลือกรถบัสให้กับนาย <laughs> นี่ผมจะทำให้เด็กคนนี้นะครับไปโรงเรียน 875137 875137 Let's go <laughs> สวัสดีครับขอบคุณที่คุณโทรมาที่นี่เราคือบริการสำหรับคนที่พลาดรถบัสโรงเรียนสุดพิเศษคุณลูกค้าพลาดรถบัสตอนเช้าใช่ไหมครับไม่ต้องกังวลไปเลยครับคุณลูกค้าเราจะส่งรถบัสคุณภาพดีไปถึงบ้านคุณเดี๋ยวนี้เลยครับเราหวังว่าคุณเนี่ยจะไปโรงเรียนได้ทันเวลานะครับขอให้เป็นวันที่ดีครับผม ฮะมันขำบักเคมเบะทำไมอะ <laughs> ผมโทรไปหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์ชิบหายแล้ว <laughs> 911119 yes yes เคมเบะ นายต้องดับไฟในบ้านแล้วตอนนี้บ้านนายเป็นสีแดงแล้วเพื่อน มาแล้วเว้ยรถดับเพลิงโอ้เกิดอะไรขึ้นที่นี่วันนี้ฉันไม่อยากเชื่อสายตาของฉันเลยโอ้เสียงแมวที่ไหนน่ะนั่นมันอะไรวะมีแมวติดอยู่บนต้นไม้ฉันจะต้องไปช่วยมันโอ้แมวน้อยแกปลอดภัยแล้วนะวันนี้ฉันทำความดีมามากพอแล้วถึงเวลาที่ต้องกลับบ้าน อ้าวแล้วบ้านบักเคมเบะล่ะครับ <laughs> ชิบหายหรือว่าตัวเกมจะต้องทำให้บักเคมเบะอย่างเรามือเปื้อนเลือดจริงๆวะผมจะโทรเรียกมังกรแล้วผมไม่ไหวแล้วเว้ย ฮะ รู้สึกว่าจะมีใครโทรมาหาฉัน <coughs> เฮ้ยมังกรภาคยากวะโอเคเด็กๆฉันจะต้องไปทำงานก่อนนะถ้าเกิดว่าฉันทำงานเสร็จแล้วฉันจะกลับมาอ่านหนังสือให้ฟัง หนังสือคุณมังกรเขาอ่านอะไรวะนะ ฉันทำงานเสร็จแล้วฉันจะต้องกลับไปอ่านหนังสือให้เด็กๆต่อนะไปกันนะ โอ้บักเคมเบะอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเท่าไหร่วะเมื่อกี้โอ้ไปบอกพ่อไปยังไงไฟไหม้ <laughs> บักเคมเบะแกทำอะไรลงไปโอ้อุณหภูมิของแกนั้น 3,000 กว่าองศาเนี่ยแต่ไม่มีอะไรต้องห่วงนะพ่อของเราบอกว่าอุณหภูมิของเราเป็นพันแล้วแต่ว่าไม่มีอะไรต้องห่วงแปลว่าให้เราต้องไปโรงเรียนอีกเหรอบักเคมเบะมันไม่ยอมเนี่ยมันจะไปดึงพระอาทิตย์แล้วเนี่ยพ่อผมจะไปดึงพระอาทิตย์ยังไงอะผมจะต้องไปหาเชือกเหรอ เนี่ยเหรอไหนเชือกผมวะ เอาแล้วไงเคมเบะจะเป็นซูเปอร์แมน ไฟไหม้นี่มันเชือกที่บักเคมเบะดึงพ่อครับตอนนี้ อุณหภูมิผมเท่าไหร่แล้วครับ อ๋อก็คือบักเคมเบะกำลังคุยกับพ่อที่โลกนะครับตอนนี้โลกเราไฟไหม้พระอาทิตย์อยู่ใกล้เกิน 8,522.70 องศาเซลเซียสนะเคมเบะพ่อคิดว่าลูกพูดถูกมาตลอดนะแกมีไข้นิดหน่อยนะฉันคิดว่าวันนี้แกสามารถอยู่ที่บ้านได้นะเคมเบะไม่ต้องไปโรงเรียนละจริงเหรอครับพ่อเย่เย่เย่
Whoa, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, oh, oh, oh. La da da da, making our Christmas memories. I've been working so much lately, I can barely find the time to sleep. Yeah, I spend my time running around.